สยองมากวันนี้จะได้ดูหนังกันละ
นั่นไง
จริงๆก็ตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่าพวกผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่
ดูเฉพาะเรื่องตัวเองที่แบบพากย์เสียงแต่เราไม่ได้ดู
ตาม
ไม่ดูของ part คนอื่น
ของแต่ละคน ใช่แต่ว่าจากตัวอย่าง on มามันก็ feedback ดีมากแบบมีอะไรคนชอบหนังผีอยากดูรอดูใช่
เรื่องใครคนแรกอ่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องของเรื่องขบวนแห่
ขบวนแห่
อ่ะขยับมาตรงกลางลูก
จ้ะ
ยัง
ยังไง
ไง
ยังไงบ้างมันยังไงมันความน่ากลัวความสยอง
ว่า บอก บอกภาษาอีสาน
ไว้
ครับไอ้ตาย่านแห้งๆครับเรื่องของผมเป็นหนังผีแบบใหม่ที่ผมก็บ่เคยได้สัมผัสด้วยกันครับ ครับ
เจอผีอยู่อะค่ะ
บ่เห็นครับในเรื่องแต่ว่าในเรื่องนี่เป็นจังไดก็บ่นะ
แง้มหน่อยว่าหาเราเป็นนัก
มันเป็นตำนานจากไหน
คือพาเราเป็นตำนานจากภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นตำนานดังมากเหมือนแบบไปถามใครเขาก็จะรู้จักกัน และเราก็หยิบตำนานเนี้ยมาสร้างเป็นตอนขบวนแห่ของพวกเรา ซึ่งเหมือนแบบว่าเป็นความเชื่อที่ว่าอะทางภาคเหนือเขาจะมีเจ้านางใช่ไหมเขาจะถูกประหารตัดคอ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทุกคนก็แบบเห็นกันมาเรื่อยๆ
ถ้าถามความน่ากลัวของตอนเราให้กี่คะแนน10ยังไงบ้าง
ให้10เลยไหม
10เต็มเท่าไหร่
ให้ อุ้ยให้8แล้วกันเผื่อคนกลัว เผื่อคนกลัวไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ทำไมมันลดเร็วจังเลยวะ
เผื่อใครกลัวลองเข้าไปดูก่อน อาจจะไม่น่ากลัวก็ได้
ตอนสองอะตอนสอง
ตอนที่สองเป็นเรื่องของ
ตอนสองมาครับ
น้องอาร์กับ
พี่เทค
พี่เทคพี่เทค
ครับ
ยังไงคะมันเป็นเรื่องราวของพี่น้อง
ตำนานภาคไหน
ก็จริงๆพี่เทคของเราเป็นตำนานจากภาคอีสานครับ
อะไรนะ ภาคอีสาน
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช่
เนาะที่เทคน้องเทค
พี่เทคน้องเทค ในมหาลัยซึ่ง
ใช่
ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไม่อยากจะเข้าร่วมพิธีกรรมนี้
ไม่อินระบบไม่อินพิธีกรรมเลย
ทำให้มัน ใช่
แล้วเขาก็ต้อง take รุ่นน้อง
ใช่
ซึ่งกลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีเหมือนตัวเขาที่ไม่ได้อินเนี่ยเขาก็ไม่ได้ take เลย แต่กลายเป็นว่าอยู่รุ่นน้องก็ได้ของ จากใครก็ไม่รู้
ใช่ซึ่งเราก็ต้องมาหากันว่ารุ่นพี่คนนั้นคือใคร
มันก็เป็นความสยองขวัญความลี้ลับที่ทุกคนต้องไปสัมผัส
เห็นในตัวอย่างมันมีความจิ้นเลยอะจริงจริง
ใช่
จิ้นไหม
จิ้นไหมอันนี้แล้วแต่คนดู
อันนี้ผมว่าต้องให้คนดูเป็นคนดูแล้วมาบอก
ใช่ใช่
มันมีไหมมันมี moment ไหมฮะในเรื่อง
มีไหม
ตอนถ่ายทำ
พูดไปแล้วมันจะ spoil ไง
นั่นน่ะ
อยากให้ไปดูกันในโรงดีกว่า
อยากให้ไปดูในโรง
เมื่อกี้โดนตัว
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามีซิกแพคแน่นอน
ไม่บอกครับ
ไม่บอกไม่บอก
จริงๆเลยอ่ะ
คนนี้อาจจะมีซิกแพคแต่เนี้ย one pack แน่นอนอันนี้
ลงกันเป็น 7 แพ็ค
เออ
ความน่ากลัว10ให้เท่าไหร่อ่ะตอนเรา
ที่เขา8แล้วเรา
ผมว่าจริงๆอ่ะการ rate คะแนนงานตัวเองมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ผมอยากให้คนไปดูแล้วมาบอกพวกเรา
ใช่แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับขบวนแห่เนี่ย ผมให้ตอนเราสัก7แล้วกัน
อ้าวทำไมลดลงไปถึงเลยอ่ะ
7.5
ในใจก็คิดว่าจะให้เยอะกว่านั้น
อ้าวสัก10ไป
มั่นไว้ก่อน
10เลย10เลยอ่ะ
มั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อน
ไว้ก่อน
และปิดท้ายตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายครับตอนสุดท้าย
ขอเบิกตัว
10อันนี้คืออะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนเราคือเราเป็นหนังผีหรือเป็นหนังตลกเพราะว่า teaser เราขำนะ
บอกเขาไปพี่
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำเลยนะครับ
จริง
อะไรนะ
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำ
เออ
ใช่ติดอมมุกมันติดอมมุก ไม่ มันก็มีความแบบว่าจังหวะโบ๊ะบะนิดหน่อยในเรื่องเราใช่ แต่มันแต่เรื่องผมผีเยอะสุด
ใช่เยอะสุดในบรรดาสามเรื่อง
แพรวาแต่งผีเลย
ทุกคนแต่งเป็นผีหมด
ทั้งคณะเป็นผี
ทั้งคณะ
อะไรจริงมันเป็นตำนานจากที่ไหนนะ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
ไม่ว่ามันเป็นยังไงเล่านิดนึง spoil
อ่ะมา spoil หน่อย
ครับ
แต่ไม่ต้องเยอะมากนะ
ก็ตำนานมันมีอยู่ว่าสำหรับใครที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับศาลนี้แล้วก็จะมองไม่เห็นศาลครับสำหรับใครที่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็จะ มองไม่
ใครที่รู้
ใครที่รู้จะไม่เห็น
แต่ใครที่ไม่รู้จะเห็น
ขอบคุณมากเล่นเรื่องอื่นนะจำเยี่ยมมาก
ไม่ฟังมาเยอะไง
ฟังมาเยอะครับผมประมาณนั้น
เป็นไงพี่มาตอนจบ
ตอนจบก็คือ
ตอบไม่ได้
ไม่ต้องดูแล้วสิ
แต่ว่าจริงๆผีนางรำก็คือเป็นเหมือนที่เขาตัดต่อใช่ไหม ที่เปิดไปแล้วเป็นผีนางรำสามคนเลยนะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่สามคนนั้น
ตัดจังหวะดีมากเลยนะ
อันนั้นดีมาก อันนั้นดีจริง
แล้วแม่เฉลยเลยไหมหรือว่ายังไง
ยังไม่เฉลย
ไม่เฉลยไม่เฉลย
ไม่ใช่ผีสามคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางรำสามคนนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสามคนในเรื่องสาม
สามคนในเรื่อง
เรากี่คะแนนคะ10อ่ะ
11
11ครับ
11
มั่นใจเพราะว่ายังไงดูมาสองเรื่องแล้วต้องดูเรื่องผมอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ก็คือหลอนเกิน
น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุดน่ากลัวสุด
อ่ะ100 ล้านไหมอ่ะตัวแทน100 ล้าน
ตาต้า100 ล้านหรือเปล่า
เรานี่แค่100 ล้านอยู่แล้ว
ผมให้เรื่องนี้ 750 ล้านเลยครับ
ถ้าไม่ถึง
เราให้เองเหรอ
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึงก็สู้กันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับผม
ฝากติดตามเลยค่ะเข้าถ่ายวันไหนยังไงบ้าง
น้องจำน้องจำ
น้องจำครับ
ฝากติดตาม
ตามอ้อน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 
อ๋อครับผม
รอยยิ้มใช้รอยยิ้ม
เออสปอตไลท์ทำหน้าที่
ตอนนี้รอยยิ้มไม่ช่วยเลยพี่ <laughs> ครับก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องเทอม3ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆภาพยนตร์หนังสยองขวัญเนาะบอกเลยว่าห้ามพลาด 3 ตอน 3 รสชาตินะครับ อยากให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับผม 30 พฤษภาคมนี้ครับ
ครับผม ถ้าใครดูก็แชร์ต่อนะครับแชร์ต่อ
ฝากแฮชแท็กพวกเราเข้าไปอ่าน
ไปที่ไหนรู้ว่าไม่แชร์ต่อ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
แชร์ความชอบข้อความไม่ชอบเป็นวิดีโอใช่อันนั้นผิดกฎหมายฟ้องนะฟ้อง
ยืนยันว่าเป็นหนังผีไม่ใช่ comedy เนอะ
หนังผีครับหนังผี
หนังผี
น่ากลัวเลย มองกลางถ่ายภาพมาขยับไปเจอครับ
เฮ้ย ชิดกันหน่อย อุ้ม มีค่ะอุ้มดีกว่า
ไม่
อ๋อไม่ใช่
ต้องอยู่ฝั่งนี้
เออใช่ อุ้มมา
มองเข้ากลางมา